สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมานำเสนอแอปใหม่แอปตัวใหม่นะคะ เป็นแอปเกี่ยวกับเงินคืน cashback ชื่อแอปว่า My World My World มีดียังไงนะคะ คือการที่เราไปกินเที่ยวช้อปปิ้งเติมน้ำมันใช้จ่ายในสิ่งต่างๆ แล้วเราได้รับเงินส่วนต่างเพิ่มมาด้วยมันเป็นยังไงคือมันดีกว่าที่เราอะจ่ายเงินทิ้งใช่ไหมอ่ะมาดูว่าแอปนี้ทำไงตัวนี้นะคะ Worldwide นะคะ เป็นแอปที่ worldwide ไปถึงนี่นะทั่วต่างประเทศทั่วโลกนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็คือเราไม่ต้องกลัวว่าถึงฉันจะไปอยู่ที่ไต้หวันเกาหลีหรืออยู่ยุโรปเออฉันจะใช้งานไม่ได้อะไรเงี้ยนะคะเพราะว่าตัวนี้จะครอบคลุมทั่วทั่วทั้งหมดทั่วทั้งโซนทั่วโลกเลยกว่า 55 ประเทศ แล้วก็จะบอกว่าตัวนี้นะคะ จะให้เงินคืน1 point เท่ากับ 1 บาทเลยนะให้เยอะมาก แล้วก็เวลากินเที่ยวหรือแม้แต่ book โรงแรมจองตั๋วเครื่องบินอะไรเงี้ยค่ะคือเป็นพันธมิตรก็ร่วมกันทั้งหมดเลยดังนั้นเราไม่ต้องกลัวว่าสมมติเราใช้ไปแล้วมันจะไม่ได้เงินคืนอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราทดลองแล้วว่าเออมันได้ แล้วก็มันจะมีพิเศษกว่าตัวแอป cashback อื่นๆก็คือเงินสะสมมันจะมากกว่าคือ1บาทเท่ากับ1 point ใช่ไหม1 point เท่ากับ1บาทเสร็จแล้วอ่ะเราสามารถไปเที่ยวสมมติว่าตอนนี้ยังไม่มีอินเทอร์เน็ตเออเอาไปเสร็จมาแล้วก็มาสแกนสแกนเพื่อที่จะได้รับเป็น point เงินคืนย้อนหลังได้ดังนั้นก็คือแบบได้เงินคืนแน่นอนเต็มๆแล้วก็ตัวแอปนี้นะคะ สามารถสร้างรายได้ให้กับเราหรือว่าเราสามารถทำ marketing เพิ่มยิ่งแชร์เราก็จะยิ่งได้ point ได้คะแนนเพิ่มขึ้นด้วยนะคะแล้วก็ตัวแอปนี้เนี่ยรองรับทั่วโลกตอนนี้อยู่ที่กรีซนะคะก็อยู่ประมาณนี้เรามาประชุมสัมมนาก็คือคนเยอะมากคนที่ woman ที่ successful ที่เนี่ยคือแบบว่าคุยเขาทำงานเก่งมากแล้วเขาทุ่มเทมันเป็นบริษัทที่มีตัวตนเชื่อถือได้แล้วก็เป็นแอปที่ดาวน์โหลดฟรีดังนั้นไม่ต้องกลัวว่ามันจะ scam ไหมอะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่ามันเป็นแอปที่ดาวน์โหลดฟรีโหลดมาใช้แล้วก็สบายๆหรือว่าอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมก็คลิกที่ลิงก์ได้แล้วก็ดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้เลย QR code โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะคะ